เมื่อเนื้อนั่นออกไปบางซื่นพื้นปูน
กอดข้อกอดข้อเร็วกอดข้อ
กอดคอเด้อกอดคอ
กอดข้อไหม กอดข้อไว้หยุมกอดข้อไว้หยุม กอดข้อไว้หยุม
ว่าอยู่พี่ผู้ใดว่าอยู่พุ่น มันห้องว่าไว้มาสิ ใช่แม่ว่าออกไปน้ำเด็ด
เสียงเพื่อ
เพียงใช่เนี่ย
เสียงบอกแบบๆอยู่
มันจะต้องกินที่คุณนี่มันนี่
เสียงเพื่อจม
ผู้ใดจมหยังอยู่ใส่ แม่อีทางนอกคุณ ใส่ล่ะ เออ นี่หยังอะลูกละผู้ใดมาส่งไผ อีหล่าสิไปหยัง หืม เจ้าสิไปใส่ อืม อืมอืม อืม รองเท้าไผรองเท้าอ่ะ เอิ้นกันน่ะมันรองเท้าบ่ เอิ้นกันน่ะ รองเท้าบ่ รองเท้าแม่ รองเท้าแม่ อย่าดึงลงมาเด้อ รองเท้าแม่เด้อ รองเท้าเอิ้นก่อน รองเท้า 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 ใช่รองเท้าไหม รองเท้ารองเท้ารองเท้านาอาร์ต รองเท้านาอาร์ต รองเท้านาอาร์ตเปื้อน เปื้อนแอะ เปื้อนไหม ขึ้นไม่ได้ ไปเรียกน้องมาไป เออเรียกน้องมา เรียกมามามา น้องมาน้องเพชรมา มามา ป่าป่าเป๋า ป่าเป๋า ป่าเป๋า no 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 ของตาอย่าออกมา no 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 ตาตาตา ตามาว่าเลยตีเลยตาเอาของตามาทำไม ไปไปไป นั่น โอ้ย
มาจุบได้จุบ
ดูดีๆนะ
มาจุบกัน มาจุบกัน
ดูดีๆนะ
มาจุบกันจุบกัน
แล้ว
อ่ะจุบ
ไปแล้วสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
เดินทางปลอดภัยครับ อาสิไป
กอดกันกอดกัน กอดกันก่อน กอดกันก่อนแล้ว
จะ จะเอารองเท้า
ดูแม่ ไปแล้วแม่จุกก่อน
ไปไป เออเออ เออเออเออ เออเออเออ
โอ้ยจะบอกยังกัน
คือแมวอะ คือแมวหน่อยเปล่าวะ เออ เออเออ
เออจุ่ม
เออจูงมือจูงมือ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบาย
จูงมือกันมาจูงมือกันมา
จุ๊บค่ะจุ๊บด้วย
อ่ะจูงมือกันมาจูงมา อ่ะจูงมาค่ะจูงมา
เอาเดินแบบค่ะหมุนค่ะหมุนหมุนค่ะหมุนหมุน
โอเค อืม อืม อืม
กอดเขาน้ำกอดเขาน้ำ
อืมอ่า เออเออนั่งนั่งนั่งอ่ะ เออ
เอาจุ๊บกันจุ๊บกันจุ๊บกัน
เออ บายบาย <laughs> รู้จักเข้ามาบายบายเปล่า
กอดข้อแน่นกอดข้อแน่นกอดคอลุงแน่นกอดแน่นกอดแน่นเลยกอดแน่นกอดแน่นกอดแน่นเลยหันใจก็ออกกอดแน่น
ไป เออเออบอกยัง
มามาเข้าไปเข้าไป
มันตกที่ฝนตกใส่หัวนั่น เอาว่า มาเอาซอยแดงผู้หนึ่งอ่ะตา มาเอาช่วยหน่อย